เฮ้ยอ๋อมันเยอะเกินใช่ไหม
เอา
ใช่ครับเดี๋ยวตอนกินก็รู้ครับ
พี่
เหมือนที่เขาขู่เราเลยอะ หืม
โอ้โหทะลัก เออได้ได้ ได้
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับแบทนะคะแบทอะหิวมากเลยอยากจะมากินร้านขนมปังร้านหนึ่งเราลองไปเดินดูกันดีกว่าว่าขายอะไรบ้าง
นี่มาคนเดียวเหรอเนี่ย
มาคนเดียววันนี้อีกคนไม่รู้อยู่ไหนเหมือนโดดงานนะไม่มาเลยอะ
ได้ข่าวว่าไปรับจ็อบใช่ไหม
จริงรับจ็อบรับจ็อบพิเศษ
อ่าเลยอ่าเลยหรือจะแหลกอะไรมายืนหน้าลือหน้าร้านอ้วนนานแล้วเนี่ยไม่สั่งสักทีจะแหลกอะไร
แดกลือได้ไหมแดกลือได้ไหมอะ
เฮ้ยบ้าเอาอีกแล้ว
เฮ้ย เอาแก้ว
มาเวนี้อีกแล้วกูก็พยายามจะไม่เล่นเออสวัสดีนี่ท่านผู้ชมทุกคนวันนี้เปิดกันแบบไวๆ
เราอยู่กันที่ร้านปังเด็ด
อยู่ที่โชคชัยสี่ สี่สิบหกจุดเด่นของร้านบอกก่อนนี่เป็นเตาถ่านนี่ก่อนเข้าเจอโปรโมชั่นด้วยสี่แถมหนึ่งก็จะสั่งมายี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดก้อนนะน่าจะได้แถมเยอะอยู่กินกันให้ตายไปข้างหนึ่ง เฮ้ยมีกล้องรอรับเลยเหรอวะเมื่อกี้เราลืมพูดอะไรปะ
ลืมเลยวะ
ชื่อรายการ
อ๋อเออ
ตายแล้วพอเราปล่อยให้พี่แบทเปิดคนเดียวนะครับก็เห็นได้ว่าความแตกต่างมันเป็นยังไง
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับรายการชีวิตติดกิน
กับร้านปังเด็ดบรรยากาศร้านสวยมากผสมผสานความโบราณกับความสมัยใหม่ modern เออให้ดูเมนูก่อนเมนูขนมคือเยอะเยอะที่สุดที่ผมเคยเจอนะในร้านปังเด็ดอะไรพวกเนี้ยที่แบบว่าเขาจะมีไส้หลากหลายเนี่ยแล้วนอกจากขนมปังเนี่ยก็ยังจะมีพวกปังนึ่งปังปิ้งและที่สำคัญมีกาแฟด้วยขนมปังเนี่ยมีให้เลือกทั้งหมดสามแบบเป็นขนมปังขาวธรรมดาขนมปังโฮลวีตแล้วก็ขนมปังแผ่น
สมัยใหม่นะ เมื่อกี้มันมีโปรโมชั่นใช่ปะ
นี่นะครับโปรโมชั่นซื้อสี่แถมหนึ่งก้อนไม่จำกัดสิบสมมติว่าคุณมาปั๊บคุณสั่งสักสี่ร้อยก้อนอย่างเงี้ยแถมกี่ก้อนครับ
แถม ร้อยก้อน
ร้อยแต่วันนี้เอาสี่ร้อยก้อน
สี่ร้อยก้อนใช่ครับก็เป็นตะกล้องจ่ายตะกล้อง
อ่า
ได้ค่ะ
ตะกล้องรวยมากพี่ครับ
โอเค พี่ค่ะ
นี่ ขอถามหน่อยครับพี่เมนูขายเด็ดของที่ร้านเนี่ยคือเมนูไหนครับ
จะเป็นพวกตัว ฮอกไกโดแฮมชีสแซลมอนแล้วก็พวกโอวัลติน crunchy กับนูเทลล่าครับ crunchy นี่นานๆจะโผล่มาทีครับหายบ่อยมาก
เออวันนี้มีปะคะ
มีมีครับ
เฮ้ย
เฮ้ย อ่ามาสิบสองก้อนนะกินกันให้ทะลุพุพังไปข้างหนึ่งคือตอนนี้ระหว่างที่เราสั่งไปเนี่ยเราก็จะเห็นเขาทำวิธีการทำของเขาก็คือปิ้งด้วยเตาถ่านข้อดีของมันก็คือมันจะหอมกรอบนอกนุ่มในผมว่าจริงๆร้านนี้ก็ดังในระดับหนึ่งนะวิธีการเช็คนะครับร้านไหนคือร้านเด็ดร้านไหนคือร้านดังก็คือ
ดังดัง
อ่ะ
เดินเดินไปถึงหน้าร้านปุ๊บหนึ่งแหละเราก็ต้องดูหน้าตาหน้าร้านเสร็จแล้วก็ต้องถามพนักงานว่าร้านนี้ชื่ออะไรครับแล้วเขาตอบมาแบบสมมตินะปังเด็ดอย่างเงี้ยไม่ดังแล้วอันนี้คือเดินออกแต่เขาบอกว่าปังเด็ดปังเด็ดค่ะเงี้ยโอเคดังผมอยากให้ทุกคนไปลองใช้กันอันนี้ผมเอามาจากงานวิจัยจากชาวอเมริกา
ไม่ดังอ๋อ
ของชื่อวิจัยคือ
จอจี้ขยี้ใจจอจี้ขยี้ใจเขาใช้วิธีการนี้ตอนที่เขามาอยู่ใหม่ๆแล้วเขาอยากจะรู้ว่า
ที่ ที่
ร้านไหนดังเขาอยากลองกิน
ร้านอาหารไทยร้านไหนเนี่ยมันอร่อยผมก็ตั้งใจเรียนมาเลยอันนี้ก็คือเขาย่างเสร็จอะไรเสร็จเขาก็จะมาใส่ไส้ให้เราตรงนี้ถ้าสมมติว่าเรากินไปปุ๊บไส้หมดก่อนแป้งเนี่ยเรามาเติมไส้ได้ไหมพี่
<laughs> คิดเลยนะเมื่อกี้
เคยมีไหมพี่แบบคนกินแต่ไส้อะไรเงี้ย
กินแต่ไส้ไม่กินอัน
น้อยนะครับส่วนใหญ่ชอบบีบไส้ทิ้งด้วย
เฮ้ยอ๋อมันเยอะเกินใช่ไหม
เอ้า
ใช่ครับ
พี่
เฮ้ย
แต่ตอนกินก็รู้ครับ
พี่เขาขู่เราเลยอะ
เออ อุ้ยนี่คือมาครบแล้วสำหรับตัวเมนูขนมปังมากันทั้งหมดสิบสองอันนะเราจะเปิดด้วยไส้คาวไส้หวานก่อน
นี่ พี่อะเปิดข้าวอันนี้อันนี้
มันเล็งอันเดียวกับกูเลยโอ้โห
ทูน่า
บีบต้องบีบดิ
โอ้โห ทูน่าไข่กุ้ง
เฮ้ยโอ้โหจริง
โอ้โหโหมันกรอบนะเสียงมันกรึบๆหน่อยนะ
นี่
นี่คือ
ฉีกคือเละหมดเลย
<laughs> คือเขาเออ เฮ้ย
เสียงเสียง
ไส้อร่อยอ่ะ
เสียงเพราะมาก
อ้าว
มันจะเอสมามันจะเอส
ดีเลยอ่ะอร่อยอ่ะขนมปังเขาก็หอมไส้เขาก็หอม
แล้วขนมปังมันกรอบด้วยมันกรอบนอกแล้วแต่ว่านุ่ม
กินคนเดียวดีกว่ากินคนเดียวดีกว่า
นุ่มในโอเคได้ไม่เป็นไรเอาเลยเหลืออีกหลายอัน
<laughs>
เนี่ยผมลองแฮมชีสเฮ้ยกลิ่นชีสหอมกลิ่นชีสหอม
โอ้โหชีพทะลัก
อุ้ย อุ้ย ของจริงแสดงว่าของจริง
หัวอร่อยอ่ะอันนี้มันคือซอสอะไรก็ไม่รู้มายองเนสป่ะหรือไงอ่ะมันคือหวานหวานเค็มๆกำลังดีแล้วมันกรอบๆบวอร่อย อร่อยเลยเหนื่อยกินคำ
อืม อร่อยอ่ะ หอมอ่ะ
ดีอันนี้ดีนี่อร่อยถ้าไส้หวานปกติพี่แหม่มไม่กินใช่ไหม
อืม
ปกติกินอะไรได้บ้างถ้าเป็นไส้หวาน
เอาธรรมดาเลยอ่ะนี่เนยน้ำตาล
ถ้าเป็นเนยน้ำตาลก็จะเขาเรียกอะไรไม่ใช่ไส้เยิ้มๆเออ
อืม
เสียงแบบกรอบ
อร่อยมันหอมอ่ะ
โดยรวมก็คือขนมปังมันดีแหละไส้เขาทำมาดีเขาเป็นสูตรขนมปังคิดเองที่เป็นสูตรของทางร้านแล้วเขาก็สั่งให้โรงงานที่ทำเนี่ยคือเป็น made to order เฉพาะสูตรเฉพาะพิเศษของร้านเขาเท่านั้นและที่สำคัญถ้าใครชอบขนมปังเนี่ยสามารถสั่งซื้อแยกเป็นขนมปังด้วยเป็นแถวได้เป็นก้อนไปเลยเขาก็มีขายและขนมปังนะครับเขาจะเก็บไม่เกินสองวันถ้าสมมติว่ามันไม่หมดจริงเขาจะทิ้งเลยเพื่อที่จะให้คุณภาพของอาหารเนี่ยออกมาให้มันดีที่สุดแล้วความที่เขาย่างด้วยเตาถ่านมันก็เลยหอมแล้วก็กรอบนอกนุ่มในคือดี
อ่ะต่อไปเอาอะไร
เขามี challenge ไหมเนี่ยเขามี challenge ไหมเนี่ย
เฮ้ยจะเอาเลยเหรอ
เอาพูดกันเองด้วย
กูหาเรื่องให้ตัวเองอีกแล้วเหรอ
นี่ค่ะฮอกไกโด
challenge คือ
challenge วันนี้คือคิดว่าขนุนอะจะกินคำเดียวหมดอะได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้ดูขนาดขนมปังก่อนกูจะอ้าปากยังไงให้มันหมด
ได้ได้ไม่ได้
ได้อยู่นะ
เอางี้ถ้าผมทำนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับแล้วก็ Facebook เราโอ้แต่ไส้เขาเยอะนะไส้มันเยอะจริง
<laughs> ทำใจทำความทำใจนานอยู่นะ
อันนึงนึงหาหาหาเวียน
ลุ้นอะ เฮ้ย
เออได้ได้ได้คำเดียวคำเดียว
เฮ้ยเฮ้ยขนม ทุกคน
เฮ้ย
ฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์กดกระดิ่งอะเพื่อเป็นกำลังใจให้ขนุนทำ challenge ในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะเก่งนะ
สัมภาษณ์เดี๋ยว
กูปล่อยนะกูปล่อยนะ
ขอสัมผัสขอสัมผัส <laughs> ระหว่างรอขนุนเคี้ยวเดี๋ยวแบทมาดูไส้อื่นต่อดีกว่าเออนี่คันชี่ป่ะที่เขาบอกว่าขายดีบางทีก็ไม่มีแต่วันนี้มีให้เราขอลองชิมหน่อยนะ อือห หืม หวานเจี๊ยบถามว่าอร่อยไหมอร่อยสำหรับคนที่ชอบหวานหวานอ่ะน่าจะชอบ
มันมีไส้คลาสสิกอีกไส้หนึ่งนั่นก็คือไส้สังขยาผมลองสังขยานะไส้มาตรฐานประจำร้านขนมปัง กลิ่นหอมก่อน
โอ้โหทะลัก
ไส้เขาขยันทะลักมากเลยอ่ะ
โอเค คือเขาให้ไส้เยอะจริงแล้วมันอร่อยไงที่แบบอันน่าอันเนี้ยน่าจะชอบเพราะว่า
อ๋อเหรอ
มันไม่หวานมากอันนี้คือ
แซลมอน
แซลมอน burn ด้วยใช่ไหมไปนะครับ
อืม ไง
รสชาติจะออกเค็มๆนิดนึงกลิ่นแซลมอนชัดเจนเป็นแซลมอนลมควันอ่ะมันจะเค็มๆนิดนึงแต่ผมว่ามันก็ดีนะมันเป็นรสชาติคาวอ่ะมันเออมันคือมันตัดได้ดีอ่ะ แซลมอนให้เยอะอยู่นะแน่นทุกไส้ที่ผมลองไปถามเขาดูว่ามีไหมแบบกินขนมปังเหลือแล้วแบบเติมไส้ได้ไหมเขาบอกว่าให้ไปลองดูเลยว่าไม่มีทางหมดแน่นอนอ่ะคือไส้เขาเยอะมากเขาอัดไส้แน่นจริงเฮ้ยทำไมเฟอร์เรโรมันดูก้อนใหญ่กว่าชาวบ้านเขาวะ
มันกิน ไม่มี อืมไส้เยอะจริง อืม
เลี่ยน
เจ็บเจี๊ยบเลยล่ะนะ
จะกินยังไงวะให้มันไม่หก
ไส้เขาเยอะจริงอะทะลักทุกแบบทุกอันอะที่กัดอะ
จำรสนูเทลล่าจริงๆไม่ได้แล้วอ่ะ
ใช่เนื้ออันนี้เฟอร์โร
เฟเรโร
เฮ้ยเราไม่ให้มันคือเหมือนเอาก้อนเฟอเรโรมาทำส่วนตัวนะผมว่ามันเลี่ยนๆมันอะพอมันเป็นอะไรที่มันแบบช็อกโกแลตหรือครีมครีมแบบเยอะๆเกินแล้วมันแบบจะเลี่ยนๆนิดนึงแล้วเป็นถั่วติดฟันกินยากกินยากนิดนึง
พี่ลองมัทฉะให้มัทฉะ นี่ขนมปังอันเนี้ยที่เป็นโฮลวีต อือหือ ไม่หวานเท่าคันชี่อ่ะ
แวะจากขนมปังมาเป็นเครื่องดื่มกันสักนิดหนึ่งของผมเนี่ยเป็นนมสดธรรมดานมสดเย็น เฮ้ยมันคือนมสดจริงๆอ่ะไม่ใช่นมหวานนมอะไรเงี้ยมันคือนมจืดผมโคตรชอบเลยไม่ได้หวานแบบเจี๊ยบ
ของแบบเป็นกาแฟมะพร้าว
เป็นน้ำกาแฟผสมน้ำมะพร้าวอ่ะนะ
เออ ปกติกินที่อื่นมันจะมีแบบมองออกอะเป็นชั้นๆน่ะแต่อันนี้คือน่าจะคนมาแล้ว
คนมาแล้ว
น้ำมะพร้าวเขาหอมกาแฟไม่เปรี้ยว
ดีผ่าน
ผ่านผ่าน
เรื่องน้ำนี่คือผ่านเลย
ดีนะเอามากินแบบตัดกับขนมปัง
แต่อันเนี้ยต่อขนมปังได้แล้วเก็บนูเทลล่ามาให้พี่แบทดีกว่าเพราะว่าพี่แบทชอบกินช็อกโกแลต
อืม ยังไง
อื มกลิ่นชาไทยคือหอมมากใครสายชาไทยต้องชอบโอ้โหแล้วดูไส้มันเยอะจริงอ่ะผมไม่ห่วงไส้อ่ะ
นูเทลล่านี
โอ้โหขอคำโตๆได้ไหมไม่ต้องทั้งชิ้นนะขอคำโตๆหน่อยเย็นนี้เราค่อยไปออกกำลังกายกันโตนี่นิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
่ เพราะเออเออแล้ว
อีกนิดนึง
เออ นูเทลล่าเข้มข้นแต่มันหวานเจี๊ยบอะ <laughs> เหมือนอะไรอะคันชี่อะอืม
ไอเออ สุดท้ายบลูเบอร์รี่ชีสเค้กบลูเบอร์รี่อยู่ข้างล่างชีสเค้กอยู่ข้างบน
อาชีชีด้วย
ต้องกัดให้โดนทั้งบลูเบอร์รี่และชีสเค้ก
อืม
เหมือนสงสัย
<laughs> เออสงสัยในรสชาติ
สงสัย
ผมมันเป็นคนไม่กินบลูเบอร์รี่ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงมันจะถึงจะดีแต่อันเนี้ยหอมกลิ่นหอมบลูเบอร์รี่รสเปรี้ยวนิดๆแต่ชีสเค้กผมกลับไม่ค่อยรู้สึกถึงรสชาติชีสเค้ก
พี่ไม่
เฉยๆสำหรับผมเฉย
จะหอมได้ไหม พี่ก็ไม่ค่อยกินรสนี้เหมือนกัน
ๆไม่กินนมบลูเบอร์รี่ชีสเค้กเหรอครับ
ไม่กินขนมปังไม่กินอะไรเลยไม่กินแล้วกลับบ้านนะ
ไปไหนไปไหน
ไม่หรอ
อยู่ด้วยกันก่อนกูก็จับเต็มมือก็ไม่ได้มือกูก็เลอะกู
โทษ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 โอ้โห เหนียวไปหมด
เกรงใจที่แบบชอบไหนที่สุดในในสิบสองรสนั้นเนี่ย
ชอบอันนี้ทูน่าไข่กุ้ง
ผมชอบแฮมชีสถ้ามาที่นี่นะผมชอบไส้ขาวนะไส้คาวกับไส้นมอะไรเงี้ยแนะนำเลยว่าพวกไส้คาวเนี่ยลองให้ครบพวกแซลมอนแฮมชีสทูน่าไข่กุ้งเนี่ยต้องลองอร่อยทุกอันไส้หวานเนี่ยผมว่ามันอาจจะขึ้นอยู่กับบุคคลชอบหวานน้อยหวานมากชอบช็อกโกแลตไหมอะไรเงี้ยแล้วเขาให้แบบไม่ห่วงไส้ไส้มันเยอะอย่างเงี้ยโอ้โหจุใจแน่นอนโดยรวมเลยผมบอกว่า
อืม ใช่ผักดีเลยอะ
ใช้ได้ อร่อย
แล้วคือปกติแบทอะเป็นคนไม่กินแบบที่เป็นขนมปังอย่างเงี้ยเพราะแบทก็เคยกินที่อื่นมาใช่ป่ะมันรู้สึกเลี่ยนแต่ไม่เคยเจอที่เขาทำเป็นแบบไส้คาวแต่พอมาลองกินเฮ้ยมันอร่อยมันแบบให้ความรู้สึกเหมือนเรากินแซนด์วิชอะอืมไส้เขาดีขนมเขาดี
กินอีกรอบเทียบกรอบเลย
อันนี้คือจานสุดท้ายที่เราสั่งมานะก็คือ
อืม
ปังนึ่งสังขยาซึ่งสังขยาเนี้ยก็เป็นสังขยาเดียวกับที่อยู่ในขนมปังก้อนซึ่งเขาทาอะไรมาด้วยทาเนยไหม
อืม ทาเนยเหลืองหมดเลย
ก็คือนึกว่าเป็นขนมปังเนยมาเลยลองเลยนะปับ
เฮ้ยหายไปเลยอ่ะ เป็นน้ำจิ้มเยอะเลย
เออนี่ดูคนเขาจิ้มจริงๆเขาจิ้มมันอย่างนี้ โอ้โหจริง
มันจะมีความความเค็มๆเนยอ่ะแล้วมันตัดกับรสหวานเออเนี่ยผมจิ้มเยอะๆให้ดูเลย
แต่ชอบสังขยาที่นี่นะมันไม่หวานเกินไปอ่ะ โอ้โห
สรุปก็คือไส้ไม่พอแล้ว
อุ้ย ไง
จิ้มเยอะๆดี
อร่อยอ่ะถ้าใครอยากมากินสาขาเนี่ยคือโชคชัยสี่ซอยที่สี่สิบหกเปิดทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึง
สี่ทุ่มครึ่งใส่บาตรก็ได้นะใส่บาตรก็ทันอ่ะมันก็ยังมีสาขาอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นที่บรรทัดทอง
สีลม
อโศกและที่นี่นะครับก็คือลาดพร้าวเอ้ยไม่ใช่ลาดพร้าวที่อะไรวะหมด
โชคชัยสี่ค่ะ
หมดเลยกูเออ
โอ้ เอ้ย
โชคชัยสี่นะครับผมนี่เราต้องบอกเลยว่าการที่เราได้มากินขนมอร่อยๆอย่างนี้
อืม
ก็ต้องขอขอบคุณ
แอปแชทบีแอปหาคนรู้ใจใกล้ตัวคุณ
ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android นะครับโหลดมาตรงนี้ไม่แกล้ง
ค่ะ
editor และ editor แม่งด่ากูแม่งไม่พอใจ
<laughs> ชี้เยอะชี้เยอะ
เออแม่งไม่พอใจกูให้ทำงานแค่นี้แม่งไม่พอใจไปโหลดกันด้วยนะครับผมจะได้ช่วยการสนับสนุนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยวันนี้ครับปังเด็ดโชคชัยสี่ให้กี่หิวครับ
แบตขอให้ แปดหิวแล้วกันค่ะ
เอ้ยเฮ้ย
อ๋อ แบตอะไม่ใช่สายหวานแต่ถ้าแบบพอมากินของคาวกับคาวเงี้ยเฮ้ยโอเคแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือมาที่เนี่ยมันหารถโดยสารมาลำบาก
รถโดยสารประจำทางอาจจะไม่มีมีรถกระป๋อหรือบางคนอาจจะเรียกว่ารถกระป๋องบางคนอาจจะเรียกรถซูบารุนี่คือก็จะคือรู้เลยว่าใครเป็นเด็กเด็กแถวไหนนะครับผมถ้าของผมเนี่ยผมจะเรียกว่าซูบารุกับกระป๋อง
อืม เร็ว เด็กแถวไหน พี่เรียกรถสองแถวนะ
สำหรับผมเนี่ยผมให้แปดหิวเหมือนกัน
เอ้ย
อันนี้คือคะแนนส่วนตัวไงเราไม่ได้สายหวานมากแต่ที่เนี่ยความเด็ดของเขาคือขนมปังคุณได้ความกรอบนอกนุ่มในแน่นอนแล้วก็ไส้บางอันเนี่ยเขาจะไม่ได้หวานเกินเขาอยู่ในขนาดที่กำลังแบบเขาเรียกรสชาติกำลังโอเคกำลังใช้ดีแต่ว่าที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือจะเป็นพวกไส้ขาวคืออร่อยมากแล้วก็ที่สำคัญคือไอ้ตัวน้ำน้ำอันเนี้ยดีนมสดจริงๆอ่ะคือมันไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากผมก็ชอบสายแบบนี้แต่ว่าก็เหมือนกันครับเรื่องการเดินทางอาจจะยากคือถ้าร้านไหนไม่เปิดหน้าบ้านกูกูก็หักหมดอ่ะกูไม่พอใจ
อืม จริงกรอบจริง นม นมสด เดี๋ยวครั้งหน้าก็คือไปหน้าบ้านต้องได้อย่างน้อยสิบอะ
นะครับ หน้าบ้านกูก็ไม่มีร้านอะไรขายเหมือนกันอ่ะเออ
<laughs>
ถ้าสมมติว่าคุณลังเลว่าคุณจะไปเยาวราชหรือคุณไปที่เนี่ยที่เนี่ยนะไม่แพ้ผมบอกเลยว่า
อืมไม่แพ้ไม่แพ้
ไม่แพ้รสชาติดีและที่สำคัญมีไส้คาวให้เลือกหลากหลายมีที่นั่งสะดวกสบายแล้วมีกาแฟให้เราเลือกดื่ม
และแอร์เย็น
ถูกต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยที่เป็นผู้ติดตามของเราอยากจะนะครับผมเออ
ฝากรายการเราหน่อย
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดแชร์เพื่อนๆดูนะแบบว่าเราอะสนุกคุยกันสนุกขนาดไหน
เออ
โอนโอนเลยโอน
อืมนะ กดแชร์ให้หน่อยนะกด subscribe ด้วยนะ
เพจของเรานะครับก็อย่าลืมเพจชีวิตติดกินกดติดตามไว้แล้วก็เราจะลงวิดีโอใน
อ่ะ
YouTube แล้วก็ใน Facebook เนี่ยสามารถติดตามกันได้เลยเป็นประจำสม่ำเสมออย่างแน่นอนใครมีร้านไหนเด็ดๆเนี่ยอยากจะให้เราลองไปชิมนะครับก็สามารถคอมเมนต์หรือ inbox มาหาเราได้แล้วก็จะไปลองดูกันว่าร้านนั้นเด็ดจริงไหมจะคุ้มค่ากับความหิวของเราไหมครั้งหน้าจะเป็นร้านไหนเนี่ยติดตามชมกันด้วยสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาอีกแล้วมาโดนแซงไม่ไม่เอาแล้วพอแล้วหลายอันแล้วหรือจะเป็น
ใช่ โหเออ
ยีราฟโดนแซงเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับได้ไหมซ้ำนะไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ช่างเถอะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ซ้ำเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันก่อนไม่ไม่แต่ว่ามันไม่ซ้ำไงก็โอเคมันก็ใช้ได้มัน
เอ้ย แต่ไม่ไม่แต่มันไม่น่าเล่น
โอเคโอเค มาหนุนแบกคือพี่น้อง
เย่ปิดกล้อง
ไปโอเค